สวัสดีครับผม EP นี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกชันตาเถรนะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่นะครับ ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะซึ่งเป็นน้ำตกแห่งเดียวของอำเภอศรีราชาก็ว่าได้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วยฟาร์มในใจ เดี๋ยวขากลับลงมาจากน้ำตกนะฮะเดี๋ยวผมจะแวะคาเฟ่สักหน่อยอยู่นะ มีคาเฟ่เยอะเลยนะทุกคนก่อนถึงน้ำตก ซึ่งมาน้ำตกชันตาเถรก็มาไม่ยากเลยนะทุกคนก็ปักหมุดน้ำตกชันตาเถรเลย ซึ่งไปน้ำตกชันตาเถรนั้นก็จะผ่านวัดเขาไม้แดงด้วยนะฮะแล้วก็ สามารถเดินทางไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ด้วยนะเส้นนี้ นี่ฮะถ้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจะตรงไปนะฮะน้ำตกจะเลี้ยวซ้าย จะมีป้ายบอกตลอด นี่ฮะวัดเขาไม้แดง โอ้บรรยากาศสวยมากทุกคน นี่ฮะป้ายน้ำตกชันตาเถรนะครับเราก็ไปตามป้ายเลยก็ได้นะทุกคน ด้านถนนนี้ก็มีคาเฟ่ด้วย ว้าวบรรยากาศดีมากทุกคน ถ้านึกเห็นอย่างนี้ผมก็นึกถึงเขาใหญ่ตลอดเลยนะถนนเขียวๆแบบนี้เนาะ ทางขึ้นชันนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมเดินทางกับเจ้า PCX 160 นะครับทุกคน ถึงแล้วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่นะครับ เจอเจ้าหน้าที่แล้ว ครับไปน้ำตกครับ
เที่ยวน้ำตก
ครับ
ค่าบริการ60 บาทนะครับ
จอดก่อน
ขับไปตามทางได้อีก500 เมตรนะครับจะมีลานจอดรถอยู่
อ๋อ500 เมตร ครับผม เป็นคนกี่บาทครับเนี่ย
คน30แล้วก็มอเตอร์ไซค์30 บาทครับ
อ๋อถ้ารถยนต์60 บาท
บอกได้ไหม อันนี้ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาถามว่าได้ตั๋วครบไหมก็บอกเขาว่าครบนะครับเพราะว่าคนหนึ่ง
ถามอยู่ตรงที่ ตรง
นั่นแหละครับเผื่อ
อ๋อเผื่อถาม
ครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ มีคนมาบ้างไหมครับ <laughs> ทยอย
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ
วันอาทิตย์ <laughs> ขอบคุณ นี่ฮะตรงก่อนหลังจากซื้อบัตรแล้วก็จะมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ โอ้บรรยากาศดีนะทุกคน ว้าวบรรยากาศดีมาก ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ไปได้แค่นี้ ครับแล้วก็เดินขึ้นไป อ๋อจะมีพี่ๆบริการอยู่ตลอดเลยนะเจ้าหน้าที่ นี่ฮะจะมีลานจอดมอเตอร์ไซค์ด้วย โอ้นักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ นี่ฮะหลังจากทางเข้ามาประมาณ500 เมตรนะฮะ ถ้าขึ้นรถก็จะมีคนละ10 บาทตรงนี้ขึ้นตรงเจ้าหน้าที่บริการอยู่ ถ้าขึ้นรถคนละ10 บาทใช่ไหมครับพี่ ถ้าเดินประมาณกี่เมตร300โอเคครับ พื้นที่จอดรถก็กว้างอยู่นะ นี่ฮะลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ก็กว้างขวาง ท่ามกลางธรรมชาติมีเจ้าหน้าที่เฝ้านะทุกคน เดินจากลานจอดรถประมาณ300 เมตรนะครับทุกคน เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วไม่รู้ ทุกคนได้ยินหรือเปล่า เสียงน้ำตกดังมากเลย ดูบรรยากาศ ธรรมชาติมากๆนะครับ นี่ฮะเดินมาประมาณ300 เมตรนะครับก็จะมีจุดบริการประชาชนของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็จะมีป้าย ยินดีต้อนรับ นี่ฮะทางลงน้ำตกอยู่ตรงนี้ ซึ่งบริเวณจุดนี้จะมีร้านขายของนะฮะแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งทาน เนี่ยบรรยากาศดีมากๆมีเสียงน้ำตกไหลตลอดเลย นี่ฮะจะมี เก้าอี้ให้นั่งทานแบบนี้เลย เป็นเซตๆ นี่ฮะร้านค้าอยู่บริเวณนี้หมดเลย จัดสรรได้สะอาดดีนะพื้นที่สะอาดสะอ้านนะครับ
ไม่ได้ใช้
จุดนี้จะมีห้องน้ำบริการด้วย จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะทุกคนนะฮะจะมีส้มตำ
ใช้กาวยางอ่ะกาวยางอ่ะ
นี่ฮะทางของเขาก็จะมีกฎระเบียบของเขาอยู่นะ นี่ฮะทางขึ้น ไปฮะลุยลุยลุย ไปดูฮะข้างบนจะเป็นไงบ้างนะ แค่จุดแรกด้านล่างที่ต้องขายอาหารก็สวยแล้วนะทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะครับ ถ้าใครจะมาลุยๆหน่อยก็แนะนำให้แต่งตัวอย่าง เตรียมพร้อมนะทั้งรองเท้าทั้งเสื้อผ้านะครับเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะ นี่ฮะทางขึ้น ถ้าใครจะมานี่แนะนำเลยนะทุกคน เตรียมรองเท้าเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมด้วยนะ ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกัน เราเจอป้ายน้ำตกชั้นที่2แล้วนะ เดี๋ยวแวะเก็บบรรยากาศ ไปฮะเราไปดูชั้นที่ 2ไปฮะชั้นที่ 2แล้วไปกันต่อเลย ต่อไปจะเป็นชั้นที่ 3นะทุกคน ถ้าตามป้ายที่เขาบอกเนาะ ธรรมชาติมากๆนะฮะ นี่ฮะทุกคน ได้ยินเสียงนกหรือเปล่า เสียงนกเสียงน้ำตกแล้วก็ผีเสื้อ บรรยากาศคือดีมากๆนะทุกคน ดูความชัน แนะนำเลยนะทุกคนถ้าจะขึ้นมาด้านบนนะฮะอย่ามาคนเดียวนะฮะ ทางชันมากอยู่นะ แนะนำให้มาเป็นกับเพื่อนแล้วก็เป็นหมู่คณะนะ เพราะถ้าเกิดอะไรจะเป็นจะได้ช่วยกันได้เนาะนะครับ เนี่ยเต็มหน้าแล้วทุกคน แต่เรามาแล้วต้องมาให้สุดนะ เห็นป้ายแล้วชั้นที่3ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นที่3นะฮะเพราะป้ายมันชำรุดเราผ่านชั้นที่2มาแล้ว สูงอยู่ตรงนี้ ลงไปเก็บภาพชั้นที่3กันฝน โอ้ลื่นนะทุกคน ลื่นมากเลยแหละ ดูทางลงมาชั้นที่3นะ จะเป็นอย่างนี้เลย ชันมาก ไม่มีคำบรรยายความเหนื่อย <laughs> แต่คุ้มอยู่นะ ดู เราเจอเพื่อนๆอยู่ข้างบนแล้วนะ ประมาณชั้น4นะทุกคน มีคนขึ้นมาเยอะอยู่นะ ชั้น4สวย มีพื้นที่ให้เล่นน้ำด้วย มีเด็กๆเล่นน้ำด้วย สวยๆ ไปฮะ ไปกันต่อ น่าจะเหลืออีกหนึ่งชั้นนะ จากที่ผมหาข้อมูลมานะทุกคน ใดๆคือถ้า ต้องสังเกตน้ำเลยนะ ถ้าขุ่นถ้าอะไรนะฮะ ให้รีบ เคลื่อนย้ายเลยนะ ตัวน่าจะเป็นน้ำป่าหรือเปล่าเพราะนี้หน้าฝนเลยนะทุกคน โอ้ ผมไม่รู้ว่าใครเดินง่ายนะ แต่ผมว่า <laughs> เดินยากมาก หินก็แหลมนะฮะ แล้วก็ลื่นด้วย ลื่นมากเลยนะทุกคน อันตรายอยู่นะ ถึงชั้นสุดท้ายแล้ว เย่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  สวยอยู่สวยอยู่คุ้มอยู่ ใครถามเราว่าชั้นสุดท้ายสวยไหมเราต้องบอกว่าสวยนะครับทุกคน <laughs> เราต้องให้ทุกคนไปสัมผัส ความชันของถนนด้วยกันนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ 10:55 นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆเลย ถือโอเคอยู่นะทุกคนน้ำตกชันตาเถรนะครับ บางพระศรีราชาชลบุรี ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะฮะน้ำตกสวยเลย แต่ทางเดินไม่รู้ว่าใครเดินง่ายนะผมว่าลำบากอยู่นะถ้าผู้หญิงก็เอาเรื่องอยู่ดีนะวันนี้แม่บ้านผมไม่มานะครับ ยากอยู่ยากอยู่ ตรงนี้อุโมงค์ต้นไม้สวยจัง เขียวเลย นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะทุกคน เย่ลงมาถึงทางขึ้นแล้วครับทุกคน ทำได้แล้ว ไปฮะ เดี๋ยวจะไปคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวหากาแฟทานก่อน ลงมาสุดแล้วนะนี่ฮะวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย แต่บรรยากาศดีนะครับ นี่ฮะมาถึงทางเข้าแล้ว โหนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนดูวันอาทิตย์นะครับเนี่ย นี่ฮะมาถึงรถแล้ว นี่นะฮะบรรยากาศวันอาทิตย์ของน้ำตกชันตาเถรนะครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะคึกคักมากๆต้องมาถึงประมาณ8 โมงนะจะโอเคเลย บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะทุกคน ครับ ไปฮะต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกาแฟร้านคาเฟ่ลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่อยู่ทางเข้าน้ำตกชันตาเถรนี่แหละนะครับที่ผมผ่านมาเนาะ ไปฮะเดินทางกันเลย นี่ฮะคาเฟ่ ตรงสามแยกนะเลี้ยวขวาตรงวัดเขาไม้แดงนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่อยู่อันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างใน นี่ฮะเลี้ยวขวาเข้าไปเลย นี่คือวัดเขาไม้แดงนะทุกคน ผมคงไม่ได้สั่งกาแฟนะทุกคนเพราะว่าวันอาทิตย์นี้คนเยอะมากนะฮะแต่ผมจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนนะฮะ ก็คือถ้าใครมาวันธรรมดาคนน่าจะน้อยอยู่